สวัสดีค่ะ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ในช่วงเวลานี้ เราก็มีความสุขกับการถ่ายภาพ เก็บภาพสวยๆครั้งหนึ่งว่าเรามาพบกันในประเพณีที่สำคัญของไทย ไทยต่างนับถือ ชื่อเสียงนั้นเลื่องลือว่าท่านคือพ่อตัวอย่างที่มีอุปการะคุณต่อชมรมอุบลบัวงามมาด้วยดีโดยตลอด นั่นก็คือคุณพ่อศรีไพรเทพากร ท่านให้เกียรติเป็นประธานในพิธีในวันนี้ ขอให้พวกเราทุกท่านสวดมนต์ไหว้พระพร้อมกันนะคะสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ เรียนเชิญทุกท่านได้สงบนิ่งเพื่อระลึกถึงผู้มีพระคุณของเราค่ะในเวลาพอสมควร ขอบพระคุณมากค่ะ เชิญนั่งวันขอพรก่อนรดน้ำฉ่ำใจกาย วันที่หมายคล้ายชื่อวันครอบครัวค่ะ ก่อนที่เราจะถึงเป็นรายการเป็นรดน้ำไปขอพรเป็นการสนุกสนานต่างๆนั้น เราอยากให้ท่านได้พบกับท่านประธานของเราซึ่งท่านเป็นประธานที่ทำให้อบอุ่นใจตลอดมานั่นก็คือท่านกุสุมา วรรณวงศ์ค่ะได้เรียนเชิญได้ชี้แจงถึงความเป็นมาเป็นไปในการจัดงานวันนี้ค่ะ
สืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น ให้คงอยู่สืบต่อไปนะคะ และประการที่3ก็เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมของสมาชิกและหน่วยงาน ชมรมองค์กร ให้ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะแล้วก็ประการที่4เพื่อสร้างความสนุกสนาน รื่นเริงความรักความสามัคคีปรองดองของสมาชิกชมรมนะคะอันนี้ก็เป็นจุดประสงค์หลักที่ในการจัดกิจกรรมสืบสาน ประเพณีสงกรานต์ในวันนี้นะคะของอายุนะคะเพื่อเป็นสิริมงคล ของตนเองแล้วก็ของครอบครัวนะคะนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีบายศรีสู่ขวัญนะคะบายศรีสู่ขวัญให้ผู้สูงอายุ ทั้งหมด16ท่านนะคะบางท่านวันนี้ก็เกิดลาอีกนะคะผู้สูงอายุ เห็นบอกว่าเดินไม่ค่อยสะดวกก็ลาไปอีก2ท่าน
ดิฉันนางนุชนาถศรีงานอดีตข้าราชการครูโรงเรียนเบญจมมหาราชค่ะ ขอได้รับโอกาสเป็นพิธีกรร่วมกับอาจารย์สุวรรณีนะคะค่ะลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็น กิจกรรมที่เราทำเป็นประจำทุกวันที่ 11 นะคะก็คือกิจกรรมอวยพรวันคล้ายวันเกิดของสมาชิกชมรมของเราวันนี้เราในเดือนเมษายนมีท่านที่เกิดในเดือนเมษายนทั้งหมด 25 ท่านด้วยกันนะคะ
ผมได้รับเกียรติให้มาเป็นตัวแทน ที่จะกล่าวอวยพร หรือประสาทพรให้แก่ท่านผู้ที่เกิดในเดือนนี้สมาชิกของเราทราบว่ามีหลายท่าน ก็ล้วนแล้วก็เป็นอาวุโสด้วยกันทั้งนั้นนะ ผมก็อาจจะอาวุโส
ต้อนรับ น้อง ชัยยันนะคะ สุขบัตรค่ะแล้วก็น้องอรศรีสุขบัตรนะคะที่มาเป็นสมาชิกของชมรมอุบลบัวงามวันนี้เป็นวันที่สมัครปกติแล้วเนี่ยชวนทั้งสองท่านในหลายครั้งแล้ว
เคารพทุกท่าน ข้าพเจ้าพ่อพราหมณ์วิรัต พรหมสุพรรณข้าราชการบำนาญ มีความยินดีอย่างยิ่ง ที่ได้มาทำพิธีสู่ขวัญในงานวันนี้ ซึ่งพิธีจะใช้เวลาโดยประมาณ 20 นาที จึงขอความกรุณาจากทุกท่าน ได้ตั้งจิตตั้งใจเจริญภาวนาไปพร้อมๆกัน เพื่อให้เป็นบุญกุศล เป็นมงคลแก่ผู้บายศรี และตัวท่านเองให้มีความสุขความเจริญมีความโชคดีมีชัยตลอดไป อวยพรให้พ่อบ้าน จุดเทียนชัยนะครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต เจ้าชัยมังคลัง มหาสิริมังคะเดศาสนาเทพอาคมคุณบรมขุนแปลงแล้วให้ลูกแก้วออกกินเมืองดีที่เมืองทรงแทนมือนี่แม่มหาคุณขุนแทนดาตกแต่งแล้วให้ลูกแก้วกิ่งลงมา เป็นราชาสืบเมืองยิ่งกว่านครวันจะทันตี อายุวันโนสุขัง พาลัง ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย ขออำนาจแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขออำนาจแห่งชัยชนะทั้งหลายทั้งมวล จงมารวมพลังก่อให้เกิด
มีดนตรีไทยเพราะๆบรรเลงให้ความสุขสนุกสนานเป็นมงคลอย่างยิ่งในวันนี้ค่ะ บรรยากาศอย่างนี้เราจะไม่ค่อยเห็นว่าการสู่ขวัญที่ นอกจากจะเป็นความไพเราะในบทร้องแล้วก็ยังได้อรรถรส มีความสุขไปด้วย ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพค่ะมาชมรมอุบลบัวงามวันนี้พร้อมญาติมิตร แช่มชื่นจิตสังสรรค์สุขสดใส
3พระ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ต่อไปว่าตามครับ รัตนตเย ประมาเทนะ ข้าพเจ้า ได้ประมาทพลาดพลั้ง ในพระรัตนตรัย ด้วยความตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ต่อหน้าก็ดี ละ
ที่พ่อไพรัตน์ พ่อไพรัตน์ให้พ่อเสวกพ่อสุธรรม ยังเป็นยังนี่พ่อสุธรรม ไปซักกับน้องโจโจ้ สมใจสมจิต ปีโบ คุณปันชัยแล้วก็น้องพัชรีสุธี ต่อไปก็ คุณไปยัน
ที่12ข้อง14มาถึงปลายเดือน4มีบุญสงกรานต์อีกปีเมืองไทย ที่หา บุญสงกรานต์ ขอทุกท่านพึงตั้งจิตอธิษฐานประนมมือขึ้นนะครับปิดหน้าไปทางพุทธองค์นะครับ นะโมตัสสะ
กล่าวอโหสิกรรมแล้วก็ให้พรกับพวกเราทุกๆคนค่ะ
และ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายหากคนมีทุกข์ จงดลบันดาลให้ คณะ ชมรมบัวอุบลบัวงามทุกท่านทุกคน ทั้งครอบครัว มีความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยอันตราย
ผู้ที่จบกับท่านคนนี้นะคะ คุณห้อยของเราห้อยหวาน ก็หน้าหวาน แสดงรำวงเปลี่ยนคู่โดยสาวน้อยอุบลบัวงามขอเรียนเชิญทุกท่านได้พบกับการแสดงรำวงเปลี่ยนคู่ในลำดับต่อไปค่ะ คู่แรกคือท่านประธานกุสุมากับ คุณพี่อุทัยวันผู้ที่สองน้องพัชรีกับ อาจารย์อัญชลี ต่อไปปรางทองเบญจมาศ วิภาวีสุพร ถนอมปวนิสาสกุณาสุเพน ปริชาติสุพันนี วิจิตรค่ะ สมจิตสมใจ จัดระยะให้สวยงามค่ะ จัดแถวให้สวยงามค่ะ